สวัสดีครับคุณผู้ชม ประเทศไทยมีฝนตกเรื่อยแม้ไม่ใช่ฤดูฝน ฝนพรำถนนเปียก น้ำขัง เรามาเบรกให้มั่นใจกันครับ ในขณะฝนตกทัศนวิสัยไม่แจ่มชัด รักษาระยะห่างจากรถคันหน้าเพิ่มขึ้น ถ้าขับที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเบรกปกติที่ สามสิบสี่ เมตร ก็ควรห่างจากคันหน้าสัก ห้าถึงหกสิบ เมตรครับ จะได้มีระยะที่ค่อยชะลอเบรกทัน ไม่ต้องเบรกกระทันหัน หากขับระหว่างฝนตกหนัก หรือขับผ่านที่น้ำท่วมขัง ชุดเบรกเปียกชื้น พยายามไม่ใช้เบรกขณะลุยน้ำท่วมขัง และเมื่อพ้นมาแล้ว ระยะเบรกจะเพิ่มขึ้น ต้องเผื่อไว้ ไล่ความชื้นออกจากผ้าเบรก เมื่ออยู่ทางตรง รถโล่ง โดยขับด้วยความเร็วสัก สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหยียบปล่อย เหยียบปล่อย สัก สามถึงสี่ ครั้งครับ ที่สำคัญไม่ควรละเลยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก ซึ่งควรเปลี่ยนทุก สี่หมื่น กิโลเมตร หรือ ยี่สิบสี่ เดือน แล้วแต่อะไรถึงก่อน ป้องกันการเกิดสนิมจากความชื้น และกัดกร่อนลูกยางเบรกบวม หรือชำรุด จนทำให้น้ำมันเบรกรั่วซึม สวัสดีครับ